มันมีแบบ อะไรหลายๆอย่าง ที่อ้อยังพูดทางตรงนี้หมดไม่ได้ ทำได้ค่ะรอนิดนึง โอ้ถ้ากฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้ก็ไม่ต้องมีกฎหมายไปแล้วประเทศนี้
ฮัลโหลครับ ครับผม
นี่อ่ะเนี่ยที่อ้อด่าทุกวันเนี่ยอ้อให้แม่เขารู้สึกละอายแก่ใจบ้าง
ได้ครับได้ ได้ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ป้าสู่จะให้ cover เป็นน้องหญิง ไม่ไหวมั้ง จะให้เป็นทุกคนก็ไม่ไหวมั้ง น้องไปโรงเรียนไหมที่อ้อทราบมานะคะ ไปค่ะแต่ไปสาย แล้วก็หยุดบ่อยเพราะน้องชอบป่วย ในโรงเรียนไม่มีใครกล้ามีเรื่องหรอกค่ะเพราะว่าคุณแม่ ครูเองก็ไม่อยากที่จะมีเรื่องมีราว ปากคุณแม่ก็ไม่ธรรมดาไม่อยากมีใครไปมีเรื่องด้วย เขาแจ้งความฉันแล้วแจ้งเถอะจะได้นอนหลับสักทีแจ้งสักที อย่าลืมไปให้ปากคำเพิ่มนะ ไม่ใช่ไปแจ้งแค่นั้นแล้วก็จบนะ มีเรื่องแม่งมีศัตรูแม่งทั่วประเทศ มิตรสอนอ อย่าไปโทษเด็กเลยค่ะ เด็กเป็นแบบนี้เพราะพ่อแม่ค่ะ แอดมินบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปโรงเรียน แล้วครูบอกว่าน้องมีพฤติกรรมหลังๆน้องมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวโกหกเก่ง รู้ไว้แค่นี้ก็พอเดี๋ยวอีแม่ไปวีคุณครูที่โรงเรียนอีกถ้าอ้อพูดอะไรไป อีอ้อทำไมไอ้ชนละชาติ มีอะไร
สลัดกินได้เปล่า
กินได้กินเลย
เค็มนะ
ไม่มันเป็นซอสอันนั้นไง
หวานกินได้
คุณพิมพ์มาว่าอีอ้อใช่ไหมคะมีอะไรไอ้ชนละชาติ หืม มีปัญหาอะไร เขาบอกไม่มีแอดมินชื่อเพลินกับชื่อเอ ก็เป็นนามสมมุติมึงคือโง่แท้ นิรมิต เขาใส่นามสมมุติ โอ้ ไม่มีแอดมินชื่อเอกับชื่อเพลินแต่ไปแจ้งความแอดมินทันปะ ตลกเนาะ เขาใช้นามแฝงค่ะแม่ คือปึกแท้ โอ้ ถ้าเป็นแอดมินตัวจริงเปิดหน้าเลยเปิดหน้าเลย เขาให้ทนายทำงานยากนิดนึงค่ะแม่ โอ้เห็นหมดแล้วค่ะเขาแจ้งความใครบ้างอ้อรู้แล้ว ปักชนลชาติมึงจะพิมพ์ชื่อกูพิมพ์ไม่ถูกด้วย เอาดีๆค่อยๆพิมพ์ อีคุณชลชาติเนี่ยพิมพ์อะไร อีอ้ออีออเนี่ยอะไร ฮะ บักชลชาติ อะไรพิมพ์อะไรมา ใจเย็นๆนะ เพิ่งหัดพิมพ์เหรอเพิ่งเล่น TikTok หรือยังไง สรุปคุณอยู่ฝั่งไหนเนี่ยจะมาด่ากูหรือจะมาอะไรเอาดีๆนะเดี๋ยวโดนทัวร์ลงแล้วก็เอาคืนไม่ทันนะ ยัง พิมพ์ให้มันถูก เพิ่งสมัคร TikTok มาเรื่องอะไร เฮ้ย พิมพ์ก็ยังบ่ถูกบ่ยังอยู่3เทื่อแล้วก็ยังพิมพ์บ่ถูกอยู่ภาษาเทพเหรอคะ คือน้องเนี่ยจะไม่สบายบ่อย นะคะอันนี้แอดมินพูดว่าน้องจะไม่ค่อยชอบไปโรงเรียน คือไม่อยากไปเจอเพื่อนวัยเดียวกันคือเพื่อนวัยเดียวกันไม่มีใครเอาใจเขาไง ไปโรงเรียนแล้วก็เป็นเด็กธรรมดาค่ะไม่มีใครคอยกราบ คอยคานมาหาคอยให้ทุบคอยให้ตี ก็เลยไม่อยากไปโรงเรียนแต่ทราบมาเนี่ยน้องไปอยู่ค่ะแต่ไปสาย หลังๆมาก็โกหกบ่อย โอ้ ชลศาสตร์ แป้นพิมพ์เจ้าเป็นอะไรหรือว่ามัน ใช้โทรศัพท์รุ่นใดมันคือพิมพ์โดดๆเด้งๆฮะ พิมพ์กับบ่ถึกอยู่ว้าว3-4รอบก็ยังพิมพ์บ่ถึกอยู่พิมพ์ไปสั่งมา โอ้
อยากกินก๋วยเตี๋ยวซดน้ำร้อน
ไปกินบ้านไปกินที่ไหน
ๆฮะ
ไปกินที่ไหน
ฮะ
ไปกินที่ไหน
อุดร
ไปกินทำไมอุดร
อยากกินอุดร
มันมีอะไรที่อุดร
ฮะ
มันมีอะไรที่อุดร
อุดรนั้นมีอะไรที่ทำให้เราต้องอยากไป
บีนผัวนิดนึง กวนไง ช่วงนี้ทำไมสวย สวยพี่สั่งฟิลเตอร์ โอ้ช่างแต่งหน้าให้ค่ะ แต่ปกติอ้อก็แต่งประมาณนี้อยู่แล้วขอแบลๆไง มาอีกแล้ว ฝันดีพี่นางเจ้าไปนอนซะไป ชนละชาติจงกวดจงโคกวดนี่ไปนอนไปนอน ไปนอน เพจอีจันเอาอ้อไปลงตอนเล่านิทานฉันก็ตกใจอะไรวะกูไปลง <laughs> แล้วพี่บุ๋มปนัดดาก็ถามว่าอะไรนิทานของเธอเป็นไวรัลให้เล่าอีกมันก็เล่าได้แต่คือไปเล่าในทีวีมันไม่อินไงเธอเข้าใจไหม คือทุกคนก็รู้ว่าเวลาอ้อไปออกทีวีเนี่ยอ้อจะแม่งโคตรรักษาภาพลักษณ์มาก <laughs> เวลาไปออกสื่ออ้อจะรักษาภาพลักษณ์มาก จะให้อ้อไปทำเหมือนใน TikTok ทำไม่ออกทำไม่ได้ พี่มหาหมีก็ยังขำเลยคือพี่บุ๋มจะให้ไปเล่าในรายการนะ มันทำไม่ได้ 100% เธอเข้าใจป่ะ มันไม่เหมือนกับที่เรามาไลฟ์สดแล้วก็อยู่คนเดียวหรือว่าลูกผัวอยู่อ้อก็ไม่ได้อายแต่ว่าไปนั่งในรายการนะทีมงานมีเป็น10-20 คนเอา
หาอะไรกินดีวะ
ไปกับใคร
ไปกับไผสิไปเซเว่นต้องไปกับไผไปนำบ่
ซื้ออันนั้นมาให้กินหน่อย
ซื้ออะไร
อันนั้นอะไอ้ผลไม้อะ
อ๋อ เชื่อมจิตอีกแล้วไอ้นั่นสิรู้เรื่องบ่
เดี๋ยวไม่จะกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ทำไมจะไปอ่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่นี่ไหม
โอ้ยขี้คร้าน
มันไกล
ไกลเว้ยฝนตก เหนื่อยมื้ออื่นต้องซ้อมอีก
ซ้อมอะไร
ซ้อมเต้นดิ ต้องอ่านอนาโตมีอีก ลูกพี่ให้การบ้านมาใหม่
อนาโตมีอะไร
มัดกล้ามเนื้อ
เพื่อ
ก็ลูกพี่ให้การบ้านมา ต้องไปจำอนาโตมีอีก
ออกทีวีจะพูดน้อยคือ คนมันเยอะค่ะเวลาเราออกรายการเนี่ย ต่อขนตาใช่ๆเวลาออกรายการเราก็จะมีประเด็นของแต่ละคนเนาะซึ่งเคลียร์ชัดเขาก็จะมีเวลาน้อยอยู่แล้ว แล้วก็ออกโหนก็เป็นเรื่องของใครของมันน่ะมันก็ต้องกระจายกันออกไปอ้อพูดน้อยแต่อ้อต่อยหนักค่ะ พูดน้อยแต่ต้องให้คนจำว่าเราพูดอะไรนี่คือ นี่แหละ ในทีวีฉันมีกาลเทศะ ฉันจะมาบ้องแบบใน TikTok ไม่ได้ พี่บุ๋มจะให้ฉันเล่าฉันก็ยังเล่าไม่ได้เลยมันติดขาด พี่หนุ่มใจดีค่ะ คือถ้าใครติดตามอ้อเนาะ อย่าลืมใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามแอปฟ้าเป็นหนึ่งนะคะกดเข้าไปหน้าช่อง TikTok Profile แล้วจะมีลิงก์แอปฟ้าแล้วกดเข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะคะ คือวันไหนเนี่ยโอ้ยโทรศัพท์จะบอกฟันดีเป็นซิปล้อเราจะกลับไปนอน คอยบอกตอบเจ้ากระบอกไปจากเทื่อเนาะ เราบอกไปจากเทื่อเอา ฟันดีครับฟันดีครับอยู่สรุปเป็นทางเรานี่แหละแต่พิมพ์แบบ ทนายไพศาลก็แซบพี่เอ๋แกใจดีค่ะกวนตีนด้วย ทนายไพศาลน่ะแล้วก็ให้ข้อคิดดีๆคือช่วงที่อ้อเจอวิกฤต นะคะช่วงที่อ้อเจอแบบเรื่องราวแย่ๆเนี่ย ไปปรึกษาพี่เอ๋เนี่ยโคตรให้แบบพลังเลยอะแบบพลังบวกเลยนะ แกบอกทำงานตรงนี้แล้วไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นทำต่อไปบวกแม่งเลย ซึ่งเราก็ก็ใช่ว่ะ เขาอยากให้เขาอ่านมิ่นเขา คุณแม่เขาไม่ได้แจ้งเรามานะคะแล้วเขาเห็นบอกว่าเขาอยู่ในกระบวนการของโรงเรียนโอ้